สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสุขใจด้วยธรรมครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างยิ่งมาแบ่งปันให้กับทุกคน เป็นนิทานธรรมะ3เรื่อง ที่จะทำให้เราได้เข้าใจถึงกฎแห่งกรรมที่ลึกซึ้งกว่าที่เราเคยคิด นิทานเรื่องแรกจะสอนเราว่าทำไมคนดีถึงต้องเจอกับเรื่องร้ายๆ เรื่องที่สองจะพาเราไปสำรวจว่าทำไมคนทำบาปถึงยังคงโชคดีอยู่ และนิทานเรื่องที่สามจะเปิดเผยความจริงอันน่าเหลือเชื่อที่เชื่อมโยงเรากับอดีตชาติ ถ้าทุกท่านอยากรู้ว่ากรรมส่งผลกับชีวิตเราอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก การงาน หรือแม้แต่สุขภาพ ก็ต้องติดตามรับฟังทั้ง3เรื่องให้จบนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ
นิทานธรรมะเรื่องที่หนึ่ง เรื่อง กรรมที่เปลี่ยนวิบาก เศรษฐีผู้ใจดำ กับขอทานผู้ใจบุญ การละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีเศรษฐีคนหนึ่ง นามว่าท่านเศรษฐีสุวรรณ ท่านมีทรัพย์สินมากมายมหาศาล บ้านเรือนโออาราวกับวัง แต่จิตใจของท่านนั้นตรงกันข้ามกับความร่ำรวย ท่านเป็นคนใจดำ เห็นแก่ตัว ไม่เคยคิดจะช่วยเหลือใครเลย นอกจากจะดูถูกเหยียดหยามคนที่ด้อยกว่าแล้ว ท่านยังมักจะไล่ขอทานที่มาขอทานหน้าบ้าน ด้วยคำพูดที่รุนแรงเสมอ วันหนึ่ง มีขอทานชราคนหนึ่ง มาขอข้าวหน้าบ้าน ท่านสุวรรณเห็นเข้าก็โกรธจัด ตะคอกไล่พร้อมกับคำพูดที่ว่า พวกไร้ประโยชน์ ทำไมไม่ไปทำมาหากินให้มันดีๆ ไม่ต้องมาขอทานที่นี่ แต่ขอทานคนนั้นไม่ได้ตอบโต้ แค่ยิ้มให้ท่านด้วยรอยยิ้มที่สงบ แล้วเดินจากไป ไม่นานหลังจากนั้น ธุรกิจของท่านเศรษฐีสุวรรณก็เริ่มประสบปัญหาอย่างไม่คาดคิด จากที่เคยร่ำรวย ก็เริ่มขาดทุนครั้งแล้วครั้งเล่า เหมือนโดนสาปแช่ง ในช่วงเวลาเพียงไม่กี่ปี ทรัพย์สินทั้งหมดก็มลายหายไปจนหมดสิ้น ท่านต้องย้ายออกจากบ้านหลังใหญ่ กลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัว ต้องอาศัยอยู่ใต้สะพาน และขอทานประทังชีวิต ในขณะที่ท่านกำลังท้อแท้และสิ้นหวัง ท่านก็ได้พบกับขอทานชราคนหนึ่ง ซึ่งน่าคุ้นตา ขอทานคนนั้นนั่งอยู่ข้างๆท่าน และหยิบข้าวห่อหนึ่งส่งให้ ท่านเศรษฐีสุวรรณจำได้ทันทีว่า เป็นขอทานที่ท่านเคยไล่ไปเมื่อหลายปีก่อน ท่านรู้สึกอับอายและไม่อยากรับของจากเขา แต่ขอทานกลับยิ้มให้ และพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่า รับเถิดท่านสุวรรณ ข้าทราบดีว่าท่านกำลังทุกข์ ท่านเศรษฐีรู้สึกประหลาดใจ และถามออกไปว่า ทำไมเจ้าถึงต้องมาช่วยข้าด้วย ทั้งที่ข้าเคยไล่เจ้าไปอย่างไม่ใยดี ขอทานคนนั้นจึงเริ่มเล่าเรื่องในอดีตให้ฟัง เมื่อชาติที่แล้วข้าเคยเป็นเศรษฐีผู้มั่งคั่งและใจดำเช่นเดียวกับท่าน แต่ท่านในตอนนั้นเป็นขอทานผู้ใจบุญ และคอยช่วยเหลือผู้คนเสมอ วันหนึ่ง ท่านได้นำอาหารที่หามาได้เพียงน้อยนิดมามอบให้ข้า ข้าเองก็ตกต่ำเช่นเดียวกับท่านในวันนี้ ตอนนั้นข้าไม่ได้ทำกรรมดีเลย แต่ท่านกลับเป็นผู้ให้ที่บริสุทธิ์ กรรมดีของท่านส่งผลให้ท่านในชาตินี้ได้เกิดมาร่ำรวยและมีพร้อมทุกอย่าง แต่กรรมที่ข้าเคยทำไว้ส่งผลให้ข้าต้องเกิดมาเป็นขอทานอีกครั้ง ท่านเศรษฐีสุวรรณฟังแล้วก็ตกใจจนพูดไม่ออก ขอทานเล่าต่อไปว่า กรรมดีของท่านในชาติที่แล้วทำให้ท่านมีทรัพย์มากในชาตินี้ แต่ท่านกลับเลือกที่จะสร้างกรรมไม่ดีในปัจจุบัน ด้วยการดูถูกเหยียดหยามคนอื่นทำให้วิบากกรรมของท่านในชาตินี้เปลี่ยนไป ทรัพย์สินที่เคยมีจึงได้หมดไป ส่วนข้าแม้ในชาติที่แล้วจะเคยเป็นคนใจดำ แต่ในชาตินี้ข้าเลือกที่จะทำความดี ถึงแม้จะเกิดมาเป็นขอทาน แต่จิตใจก็มีความสุขและเบิกบาน กรรมดีที่ข้าทำในปัจจุบัน จะส่งผลให้ชีวิตของข้าดีขึ้นในอนาคต
ท่านเศรษฐีสุวรรณน้ำตาไหลด้วยความสำนึกผิด ท่านกล่าวขอบคุณขอทานและขอโทษในสิ่งที่เคยทำ ขอทานยิ้มให้แล้วพูดว่า อย่าเสียใจเลยท่าน ขอเพียงแค่ท่านได้เรียนรู้และกลับตัวกลับใจจากสิ่งที่เป็นอยู่ กฎแห่งกรรมจะให้โอกาสแก่ท่านเสมอ ท่านเศรษฐีสุวรรณ ได้รับฟังคำสอนอันล้ำค่าจากขอทานผู้ใจบุญ ทำให้ท่านได้เข้าใจถึงสัจธรรมของชีวิต ท่านกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยการทำความดี ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันอาหาร หรือช่วยเหลือคนอื่นอย่างเต็มที่ ข้อคิด นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า กฎแห่งกรรมนั้นยุติธรรมเสมอ กรรมดีที่เราทำในอดีต จะส่งผลดีในปัจจุบัน แต่หากเราสร้างกรรมไม่ดีในปัจจุบัน กรรมนั้นก็จะกลับมาส่งผลร้ายให้แก่เราเช่นกัน ในทางกลับกัน แม้ในอดีต เราจะเคยทำกรรมไม่ดี แต่หากเรากลับตัวกลับใจ และทำความดีในปัจจุบัน กรรมดีก็จะส่งผลให้เราได้รับสิ่งดีๆในอนาคต สิ่งสำคัญที่สุดคือ การเรียนรู้จากความผิดพลาด และเริ่มต้นใหม่ด้วยการสร้างกรรมดีอยู่เสมอ
นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่า กฎแห่งกรรมนั้นไม่ได้น่ากลัวเลย แต่เป็นกฎของธรรมชาติที่เที่ยงตรงเสมอ การกระทำของเราไม่ว่าจะเป็นดีหรือร้าย ย่อมส่งผลกลับคืนมาเสมอ และสิ่งสำคัญคือ การเรียนรู้ที่จะกลับตัวกลับใจจากกรรมไม่ดีที่เคยทำมา แล้วเริ่มต้นใหม่ด้วยการสร้างกรรมดีอยู่เสมอ บางครั้งเราอาจจะเห็นคนทำดี แต่กลับเจอเรื่องร้ายๆหรือคนทำไม่ดี แต่กลับได้ดิบได้ดี นั่นเพราะวิบากกรรมยังคงซับซ้อน และเราไม่สามารถมองเห็นได้ทั้งหมด แต่ขอให้เชื่อมั่นเถิดว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แม้ผลกรรมนั้นอาจจะไม่ได้ส่งผลในชาตินี้เสมอไป แต่มันก็เที่ยงตรงเสมอ
นิทานธรรมะ เรื่องที่สอง เรื่อง บุญกรรมที่สวนทาง เด็กหญิงผู้ทำบุญและชายหนุ่มผู้สร้างบาป การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อ ใบบุญ เธอเกิดในครอบครัวที่ยากจนข้นแค้น แต่จิตใจของเธอรวยล้นไปด้วยความเมตตาและน้ำใจ แม้ว่าเธอจะมีเพียงน้อยนิด เธอก็พร้อมจะแบ่งปันให้กับคนอื่นเสมอ ในขณะที่อีกฟากหนึ่งของเมืองใหญ่ มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อธนิน เขาเกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวยมหาศาล ทุกอย่างในชีวิตมีพร้อม แต่จิตใจของเขากลับมืดบอด เต็มไปด้วยความโลภและความเห็นแก่ตัว เขาชอบหาความสุขจากการกลั่นแกล้ง และสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นเสมอ
วันหนึ่ง ธนินเดินทางมาเที่ยวที่หมู่บ้านของใบบุญ เขาขับรถคันหรูด้วยความเร็วสูง จนทำให้โคลนกระเด็นใส่ชาวบ้านที่กำลังเดินอยู่ข้างทาง สร้างความเดือดร้อนไปทั่ว แต่เขาก็ไม่สนใจและหัวเราะอย่างสนุกสนาน ในระหว่างนั้น ใบบุญกำลังนำอาหารที่แม่ทำมาให้ ไปมอบให้กับคนชราที่กำลังอดอยาก เมื่อเธอเห็นเหตุการณ์นั้น เธอก็รู้สึกสงสารชาวบ้านที่เปื้อนโคลน เธอเข้าไปช่วยทำความสะอาด และนำเสื้อผ้าที่เธอมีติดตัวอยู่ไม่กี่ชุด มาแบ่งปันให้กับพวกเขา เหตุการณ์ในครั้งนี้ยังไม่จบ ธนินได้เดินเข้าไปในตลาด และเริ่มหาเรื่องทะเลาะกับพ่อค้าแม่ค้าจนเกิดความวุ่นวาย เขาทำร้ายพ่อค้าผลไม้จนได้รับบาดเจ็บ และทุบทำลายแผงขายของจนเสียหาย ใบบุญที่เดินผ่านมาเห็นเข้าก็ตกใจ และรีบเข้าไปช่วยเหลือพ่อค้าอย่างไม่ลังเล เธอรับเคราะห์กรรมแทนด้วยการถูกธนินผลักจนล้มลง หัวกระแทกกับพื้นจนบาดเจ็บเล็กน้อย แต่เธอก็ยังคงยิ้ม และพยายามปฐมพยาบาลให้กับพ่อค้าอย่างเต็มที่ ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เด็กหญิงผู้นี้ทำแต่ความดี แต่ทำไมถึงต้องมาเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้ และกรรมมันช่างไม่ยุติธรรมเลย แต่ในใจของใบบุญไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย เธอไม่ได้โกรธธนิน เธอแค่รู้สึกว่าการได้ช่วยเหลือคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ในขณะที่ธนินกำลังจะขึ้นรถกลับบ้าน เขาก็เกิดอุบัติเหตุอย่างกระทันหัน รถของเขาเสียหลัก พุ่งเข้าชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางจนเสียหายยับเยิน ผู้คนที่เห็นต่างก็พูดว่า สมน้ำหน้า ทำความไม่ดีก็ต้องได้รับกรรม แต่ธนินไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยแม้แต่น้อย
เรื่องนี้เหมือนจะจบลงด้วยความไม่ยุติธรรม แต่ในใจของใบบุญกลับเต็มไปด้วยความสุขและความเบิกบาน เธอไม่ได้รอคอยผลตอบแทนจากการทำความดี และไม่ได้อิจฉาธนินที่ไม่ได้รับผลกรรมในทันที เธอเข้าใจดีว่าการทำความดีนั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เจอกับเรื่องร้ายๆ แต่การทำความดีจะช่วยให้จิตใจของเราแข็งแกร่ง และมีความสุขได้ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นไร ในทางกลับกันธนินแม้จะหนีจากผลกรรมในครั้งนี้ไปได้ แต่ในใจของเขากลับไม่เคยมีความสุขเลย เขารู้สึกเหมือนมีเงาอะไรบางอย่างตามหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลา เขาเห็นใบบุญอยู่เสมอในความคิด และจิตใจของเขาก็ไม่เคยสงบเลย เขาต้องตื่นขึ้นมาพร้อมกับความว่างเปล่า และความหดหู่ใจอยู่ทุกวัน
ท้ายที่สุดแล้ว ทั้งสองคนก็ได้เรียนรู้ถึงสัจธรรมของชีวิต ใบบุญได้เรียนรู้ว่า การทำความดีคือความสุขที่แท้จริง และผลกรรมของเธอก็คือการมีจิตใจที่เบิกบานและเข้มแข็ง ส่วนธนินแม้จะไม่มีใครมาลงโทษเขา แต่กรรมก็เริ่มส่งผลในจิตใจของเขาแล้ว ความไม่สบายใจและความรู้สึกผิดที่ก่อขึ้นในใจของเขานั้น เป็นทุกข์ที่แท้จริง นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า วิบากกรรมนั้นซับซ้อนและบางครั้งก็อาจจะไม่ได้ส่งผลให้เราเห็นในทันที แต่สุดท้ายแล้ว ผลกรรมนั้นจะส่งผลในที่สุด และการทำความดีนั้นไม่ใช่เพื่อหวังผลตอบแทน แต่เป็นการสร้างความสุขให้กับจิตใจของเราเอง ซึ่งเป็นความสุขที่ยั่งยืนที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่า การทำความดี ไม่ใช่เพื่อหวังผลตอบแทนที่มองเห็นได้ในทันที แต่เป็นการสร้างความสุขและความสงบให้กับจิตใจของเราเอง สิ่งที่เด็กหญิงใบบุญได้รับไม่ใช่เพียงแค่ร่างกายที่ฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ แต่คือจิตใจที่เข้มแข็งและเบิกบานที่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอก็พร้อมจะเผชิญหน้ากับมันเสมอ ในทางกลับกัน แม้ชายหนุ่มธนินจะไม่ได้เจ็บตัวจากอุบัติเหตุ แต่ผลของกรรมได้เริ่มส่งผลในจิตใจของเขาแล้ว ความรู้สึกผิดและความไม่สบายใจ คือสิ่งที่เขาต้องแบกรับไว้ตลอดเวลา จงจำไว้ว่า กรรมนั้นเที่ยงตรงเสมอ แม้ผลของมันจะไม่ได้แสดงออกมาในทันทีที่เราเห็น แต่สุดท้ายแล้วมันจะกลับมาส่งผลในที่สุด ทั้งในทางโลกและในทางธรรมครับ
นิทานธรรมะเรื่องที่ 3 เรื่อง ตามล่าอดีตชาติ นายแพทย์ผู้เห็นกรรม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนายแพทย์หนุ่มชื่อ หมออคิน เขาเป็นคนเก่ง ฉลาด และประสบความสำเร็จอย่างมากในอาชีพ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยเชื่อเลยคือ เรื่องของบุญกรรมและอดีตชาติ สำหรับเขาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตล้วนเป็นเหตุเป็นผลทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น ถ้าคนป่วยก็เกิดจากร่างกายที่ผิดปกติ ไม่ใช่เพราะวิบากกรรมแต่อย่างใด วันหนึ่ง มีคนไข้หญิงคนหนึ่งชื่อ นิ่ม เธอเป็นคนไข้ของหมออคินที่ต้องเข้าออกโรงพยาบาลอยู่เป็นประจำ เธอเป็นโรคประหลาดที่รักษาไม่หาย แม้จะรักษาด้วยวิธีไหนก็ตาม โรคของเธอก็จะกลับมาเป็นซ้ำอีกเสมอ นอกจากนี้ เธอยังต้องประสบกับเคราะห์กรรมต่างๆ ในชีวิตอย่างไม่หยุดหย่อน ไม่ว่าจะเป็นการถูกโกง ถูกทอดทิ้ง หรือประสบอุบัติเหตุที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลย
หมออาคินรู้สึกท้อแท้และหงุดหงิดที่เขาไม่สามารถรักษาคนไข้คนนี้ให้หายขาดได้ เขาพยายามหาสาเหตุของอาการป่วยที่แปลกประหลาดนี้อย่างเต็มที่ จนวันหนึ่ง เขาได้เล่าเรื่องของนิ่มให้พระอาจารย์ที่ท่านมาเยี่ยมคนไข้ในโรงพยาบาลเป็นประจำได้ฟัง พระอาจารย์รับฟังเรื่องราวอย่างสงบ แล้วยิ้มเล็กน้อยก่อนจะพูดว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนมีเหตุและปัจจัย ท่านหมออาจจะมองเห็นแต่ปัจจัยในชาตินี้ แต่ยังมีอีกหลายปัจจัยที่มาจากอดีตที่ท่านมองไม่เห็น คำพูดของพระอาจารย์ทำให้หมออาคินรู้สึกไม่พอใจ เขาไม่เชื่อในเรื่องเหลวไหลแบบนี้ แต่เมื่อเขาเห็นความทุกข์ของนิ่มที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขาก็เริ่มสงสัยในหลักการที่เคยยึดถือมาตลอด ในคืนนั้นเอง หมออาคินฝันถึงเรื่องราวที่ไม่คุ้นเคย เขาเห็นตัวเองเป็นขุนนางผู้มั่งคั่งในอดีต แต่กลับมีจิตใจโหดเหี้ยม เขาชอบรังแกและกดขี่ผู้อื่น และได้ทำร้ายหญิงสาวคนหนึ่ง จนได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส หญิงสาวคนนั้นร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด และได้แต่เฝ้าอธิษฐานขอให้ได้รับความยุติธรรม
หมออาคินสะดุ้งตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เหงื่อออกท่วมตัว เขาจำได้ว่าใบหน้าของหญิงสาวในความฝันนั้น คือคนไข้ของเขา นิ่ม เขาตกใจมากและไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงฝันแบบนั้น เขาจึงตัดสินใจกลับไปหาพระอาจารย์ และเล่าเรื่องในฝันให้ฟังทั้งหมด พระอาจารย์ยิ้มอย่างเมตตาแล้วพูดว่า ท่านเห็นแล้วใช่ไหม ว่าทุกสิ่งล้วนมีที่มา ที่ผู้หญิงคนนั้นต้องเจ็บป่วย และเจอเคราะห์กรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่าในชาตินี้ ก็เพราะในอดีตชาติ เธอเคยสร้างบาป และทำกรรมไม่ดีไว้มาก ส่วนท่านในอดีตชาติก็เป็นคนดี และสร้างบุญมามาก แต่ท่านกลับเลือกที่จะสร้างบาปในปัจจุบันทำให้กรรมดีในอดีตส่งผลช้า ส่วนกรรมไม่ดีที่สร้างไว้ในปัจจุบันก็ส่งผลกลับมา หมออาคินนิ่งไปสักพัก เขานึกย้อนไปถึงชีวิตของตัวเอง เขาเคยรักษาคนไข้มามากมาย แต่เขาก็ไม่เคยเห็นความสำคัญของความเมตตาและน้ำใจ เขาทำไปเพราะหน้าที่ ไม่ใช่เพราะจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือจริงๆ เขาได้แต่คิดถึงการรักษาทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่ไม่ได้รักษาจิตใจของคนไข้เลย
หมออคินเข้าใจในทันทีว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนิมมิได้เป็นเรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลมาจากกฎแห่งกรรมที่เที่ยงตรงเสมอ และการที่เขาได้ฝันเห็นเรื่องราวในอดีต ก็เป็นเพราะกรรมดีในอดีตชาติของเขา ที่ได้ชักนำให้เขาได้เรียนรู้สัจธรรมนี้ หลังจากนั้น หมออคินก็เปลี่ยนไป เขาเริ่มมองเห็นความทุกข์ของคนไข้ ด้วยสายตาที่เข้าใจและมีเมตตามากขึ้น เขาเริ่มรักษาคนไข้ทั้งทางกายและทางใจ พร้อมกับให้กำลังใจและความหวังแก่พวกเขา เขาเชื่อแล้วว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เป็นเรื่องจริง และการทำความดีนั้น คือหนทางเดียวที่จะช่วยให้ชีวิตของเราพบกับความสุขที่แท้จริง
นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่ากฎแห่งกรรมนั้นลึกซึ้งกว่าที่เราคิด ไม่ใช่แค่การทำดีแล้วจะได้ดีในทันที หรือทำชั่วแล้วจะได้รับผลในทันที แต่เป็นเรื่องราวที่สลับซับซ้อน และมีที่มาจากอดีตที่ผ่านมา
นายแพทย์อคินได้เรียนรู้ว่า การรักษาที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การรักษาอาการทางกาย แต่คือการรักษาจิตใจด้วยเมตตา และเข้าใจในเหตุและผลของชีวิต และสิ่งสำคัญที่สุดคือ การกลับตัวกลับใจ และสร้างกรรมดี เพราะไม่ว่าในอดีตเราจะเป็นอย่างไร แต่ในปัจจุบันเราสามารถเลือกที่จะสร้างอนาคตที่ดีให้กับตัวเองได้เสมอ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับนิทานธรรมะทั้ง 3 เรื่องที่เล่าให้ฟังในวันนี้ หวังว่าทุกเรื่องจะทำให้เพื่อนๆได้ข้อคิด และกำลังใจในการใช้ชีวิตนะครับ จงจำไว้ว่า กฎแห่งกรรมนั้นเที่ยงตรงเสมอ ไม่ว่าเราจะทำกรรมดีหรือกรรมไม่ดี ผลของมันอาจจะไม่ได้แสดงออกมาให้เราเห็นในทันที แต่สุดท้ายแล้วมันจะกลับมาส่งผลในที่สุด หากเราเข้าใจในกฎนี้ เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีสติมากขึ้น และสร้างความสุขที่แท้จริงให้กับตัวเองได้ด้วย การเริ่มต้นใหม่ด้วยการสร้างกรรมดีอยู่เสมอ ถ้าเพื่อนๆชอบนิทานธรรมะแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสุขใจด้วยธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ